ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์แล้วรู้สึกท้องตึงๆแปลบๆนะคะ ปกติไหมนะคะ ก็ในช่วงอายุครรภ์ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สัปดาห์ค่ะ จะเป็นช่วงที่มดลูกของเราเริ่มมีการขยายขนาดขึ้นสูงกว่าสะดือแล้วนะคะ โดยมากก็จะเลยสะดือขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งส่วนสอง นะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะของสะดือกับกับลิ้นปี่อะค่ะ ก็จะสูงประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ การที่มดลูกนะคะ มีการขยายตัวเนื่องจากเด็กก็ตัวโตแล้ว มดลูกก็มีการขยายขนาดขึ้น หน้าท้องของเราค่ะ คือบริเวณผิวหนังหน้าท้องก็มีการตึงตัวเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคุณแม่บางท่านค่ะ หน้าท้องเราขยายตัวได้ เรียกว่าไม่ทันกับการขยายตัวของมดลูกนะคะ ก็เลยทำให้มีอาการเจ็บตึงที่ผิวได้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นภาวะปกตินะคะ แต่อาการที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ ก็เหมือนเป็นอาการเริ่มต้นที่อาจจะทำให้ท้องของเรากำลังจะมีการแตกลายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนก็ตามนะคะ มีความรู้สึกตึงๆ แปลบๆ คันๆ เจ็บๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่บริเวณผิวหนัง ที่บริเวณผิวหนังบริเวณท้องของเรานะคะ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการทาโลชั่น หรือทาครีมบำรุงบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ท้องหน้าท้องของเรามีการขยายตัวได้อย่างดีมากขึ้น เพื่อลดโอกาสในการเกิดภาวะท้องแตกลายนะคะ ยังไงก็ให้สบายใจไว้ก่อนว่าเป็นภาวะปกตินะคะ แล้วก็การดูแลตัวเองก็คือ ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็ทาครีมทาโลชั่นบ่อยๆนะคะ ก็จะช่วยลดในเรื่องของการเกิดภาวะผิวแตกลายได้นั่นเองค่ะ